เนี่ยอยากได้ชุดอะแต่ว่า ชุดของเซเบอร์มันไม่มีอะไม่มีชุดคริสต์มาส มีป่าวะ ไม่มี แต่รีเบคก้ามีนะ ลีออนมีนะเซเบอร์ไม่มีต้องโดนเท่าไหร่พี่ถึงจะใส่ชุดแซนตี้เปิดของ โดมาเท่าไหร่ก็ไม่เปิดครับผมไม่ใส่แล้วผมไม่มีแต่ถ้าเปิดตัวโมเดลพอได้อยู่ได้ไหมผมไม่ใส่อะผมไม่เปิดผมเปิดทำไมอะ
โอ้ฆาตกรปั๊มแต้มมา
อาจจะเป็นฆาตกรแบบยืนนิ่งๆก็ได้นะพี่
เจอเจอฆาตกรโปรอะ
โอ้โห ถ้าเจอนี่วันนี้แจ็คพอตเลยนะ
โรงเรียนประถม
โรงเรียนประถม
วิทย์วิทย์
มาถึงก็เจอ
ไซเลนฮิลอ่ะ
Silent Hill
ตรงนี้มีเครื่องแน่โอ้ล็อกเครื่องด้วย
อ๋อ ขอเนียนก่อนขอเนียนก่อน ตัวอะไรวะ
พวกพวก
เดินปะมันเดินปะ
นี่แน่
เดินสินะ อยากเห็นกล้ามแซนตี้อ่ะไม่ได้เห็นแน่นอนผมบอกเลย
ไม่มีโทเทมไฟด้วยมั้งเนี่ย
ถ้าแบบตัวโมเดลอ่ะตัวนี่เนี่ยตัวโมเดลผมอะโอเค จัดให้ได้อยู่ โหอ้วกขนาดนี้
โทเทมไฟ โทเทมไฟ <laughs> ใครแค่วะ
ผมเอง
โค้ชแค่อ่ะ
มันทิ้งนะ
โอ้ยมีแต่คนสกปรก
เดี๋ยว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 ไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้างก่อน ไปล้าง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 
นี่เนี่ยล้างแล้วเป็นไงล่ะ
ฆาตกรสกสกปรกมากอ้วกใส่ได้ไงวะแย่ว่ะ ไป หืม เจออีกแล้วเหรออ๋ออยู่ข้างนอก ฆาตกรวิ่งอยู่ตรงกลางข้างนอกหมดเลย
อยู่นอกอยู่ ได้เดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องกลางเอง
ได้เลยครับ มันอ๋อมันอ้วกอยู่นี่หว่าใช่ป่ะพี่
โอเค
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเครื่องข้างในแล้วกัน ต้องหาทางขึ้น
อุ้ย
เฮ้ย
มันต้องเอาเสาขาวมาแน่เลยวะ
มีไหมไม่มี
เอ้าเครื่องนี้โดนอ้วกเหรอ เออไม่เป็นไร
เอ็ดไปหนึ่ง
เหมือนมันจะลงมาป่ะวะ มองข้างหลังดีๆนะ ส่วนใหญ่จะโดนแต่ข้างหลัง
พี่เต๋าช่วยได้ไหม
ข้างบนหัวผมเลยอะ เอ้ยไม่พลาดหรอกไม่พลาดหรอก
เกือบไปแล้วมึง
ไม่มีพลาด ระดับนี้แล้วอ่ะ
มาวะ มาเด็กเฮีย
ระดับนี้ไม่มีพลาดแน่นอน เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบขิดแล้ว
เฮ้ย ลงมาตามมาไหม
เฮ้ยมีคนสกปรก
เฮ้ย ขอโทษได้ปะล่ะยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวอาบน้ำแป๊บ
เฮ้ยเหนียวแตก
เออเรียบร้อย เหลือสองเครื่อง ไปเลยเครื่องข้างบนครับทุกคน ตกกงไปเครื่องข้างบน
มีเสาไหมมาในห้องนี้นี่
บูนอยู่นู่นเลยอะ ไกลอยู่ เมื่อกี้ไม่ได้พลาดนะเอ้ยไม่ได้พลาด มาปะเหมือนมาหรือไม่มาไม่มา
ไม่ไม่ไม่อยู่ด้านล่างพี่เต๋า
โอเคโอเค อยู่ข้างล่างโอเค ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
กำลังไปช่วยนะ
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น ถูกแล้วที่ไม่เห็นนะถูกแล้ว แบบมันมืดไง
มันมีทำอะ
นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สามร้อยแต้มไปดิ สามร้อยแต้มมาห้าสิบว่ะ เอ้ย เฮ้ย ห้าสิบห้าสิบ อย่างน้อยก็ไม่พลาดนะ
โรลี่เลย
โมลี่เหรอ
ไม่ไม่มันจะเอาเพื่อนผมมาช่วยเพื่อน
เออนี่สามร้อยแต้ม บวกไปสามร้อย มันไม่อุ้มเหรอ
กลัวมันกลัวมันกลัวดึงเพื่อนเลย มันเข้าฝั่งนะฝั่งหลังไม่มีไม้อะ เออดึงเลยก็ได้พี่ชิว
โอเคเขาช่วยกันแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องสุดท้ายดีกว่าเพื่อนเจ๋งมากเพื่อนรอดด้วย มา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  มาฮิวก่อนมาฮิวก่อน เออ ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่พลาดไม่มีพลาด ไม่มีพลาด
ต้อง อยู่หิวกันอยู่ตรงไหนกัน
ผมอยู่ฮิวตรงชั้นสองพี่
ชั้นสองตรงโทเทมเป้า
ใช่ใช่ใช่ ตรงตรงที่มันมีทางขึ้นอ่ะที่ที่กำไอพื้นมันร่วงลงไปอ่ะ
ไหนอยู่ด้านบนด้านหลัง
ผมอยู่ตรงโทเทมเนี่ย
เนี่ยพี่
อ๋อผมเห็นพี่แล้วผมเห็นพี่แล้วรอแป๊บนึงพี่ พี่สู้ๆพี่สู้ๆนี่อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
เดี๋ยวไปเลย
โอเคไปใช้ชีวิตต่อซะพี่ <laughs> ไปใช้ชีวิตต่อแล้ว
ใช้ชีวิตต่อ ใช่ไม่ใช่แน่นอน <laughs> มันโอกดำเว้ย มันไม่ลงมาด้วย
ไม่ลงเหรอเฮ้ยมันรู้มากว่ะ
มันไปเก็บพวกดำมา
รู้มาก
แล้วทำไมมันไล่แต่ไอ้บ่าวนี่
เออ เออทำไมมันไล่แต่ไอ้บ่าวนั่นวะ ขอแค่ไอ้บ่าวนั่นอย่าวิ่งเข้ามาในห้องนี้ก็พอ
จะเสร็จแล้วนี่รอประตูดีกว่า
จะเสร็จแล้วพี่จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย ไปประตูไปประตู
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก็บอุ๊กแดงมาด้วย เวรละ
มีคนเปิดประตูอยู่
ประตูไฟบูนนี่
โอ้ หน้าประตู หน้าประตูเลย จะเสร็จอยู่แล้วน่ะ
อีกนิดเดียว
มาอีกประตูก็ได้
สะกิดประตูอีกหน่อยนึงนี่ไปแล้วมันอุ้มแล้ว
ใช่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 
เก้าเก้าไว้นะ
โอ้ย
อ้วกดำมันมีอ้วกดำ
มันมีเสาไหนบ้างนะตรงนั้นที่ล้มล้มกันอะมีเสาใกล้กันไหม
มาคานมาประตูคานมาประตู
เออ ไม่ไม่แน่ใจว่ะมึงอยู่เราแต่ว่าอยู่ตรงประตูเลย
เจอผมเจอผมเจอผม
หิวไว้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 
ผมหิวอยู่พี่ผมหิวอยู่ผมขั้นเร็วพี่ผมขั้นเร็ว
หิวไว้
ผมฟื้นฟูตัวเร็วอยู่
เก็บโอ๊กแดงอีกไหมเนี่ย
พี่มีลุกขึ้นเองเหรอ
มีมีมี
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
หิวไว้หิวไว้เต็มหิวไว้เต็ม
โอเคพี่จะเต็มแล้วใกล้ละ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 เต็มแล้วพี่เต็มเต็ม
นี่ผมรอแล้วผมรอแล้ว มันเห็นผมแล้ว ลุกเลยพี่ลุกเลย
เปิดเลยพี่เปิดเลย
นี่
เลย <laughs> เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดอ่ะ <laughs> เจอถึงกับงงอ่ะเจออย่างนี้เข้าไป